วันนี้เราจะมาถ่ายรูปตอนท้องที่บ้านกันนะคะ ก็ ไผ่9 เดือนละ เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายสักที เดี๋ยวจะคลอดก่อน แล้วเราก็จะไม่มีท้องให้ถ่ายแล้วนะ อันนี้ตอนนี้พี่ปุ่นก็กำลังเซต ฉากถ่ายอยู่นะ อันนี้คือทำอะไร เคลียร์พื้นที่เหรอ
ใช่
ที่คิดไว้ก็คือเดี๋ยวเราจะมีถ่ายตรง โซฟาเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ปุ่นจะถ่ายฉากขาวด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นกำแพงบ้านธรรมดา
กำแพงบ้านข้างในห้องทำงาน
นี่มีต้นไม้ให้ด้วย
มีพ็อป
ต้นไม้ต้นไม้
เดี๋ยวแอบไปดูฉากขาว ที่พี่ปุ่นจัดไว้
ฉากไม่ได้ฉากคือกำแพงบ้าน
ก็คือกำแพงบ้านนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้ไม่มีพื้นที่กลางลิมโบแล้ว
โบจม
ลิมโบจมน้ำไปแล้ว จากที่บ้านน้ำท่วมคราวก่อน ลงทุนมาก
ไม่ค่อยได้นะต้อง
มีทรงมีเซต ตอนแรกจะให้ขึ้นไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเพื่อถ่ายช็อตเดียว แต่แบบ <sighs> ช็อตเดียว เอามุมอื่นแล้วกันนะ ไฟก็มา ทำไมมีสองเสาอ่ะ
สลับเพราะว่าอันนี้มัน ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
อันนี้เดี๋ยวไผ่ก็จะขึ้นไป แต่งหน้าทำผม แล้วก็เปลี่ยนชุด เพราะว่านี่หน้าสดมาก นี่คือความจริงของการอยู่บ้าน แต่ปกติทรงกว่านี้นะ <laughs> แล้วก็จะต้องให้ตากล้อง
ร้อนมาก
จริงๆก็คุณพ่อแหละ
เลย
คุณพ่อไปช่วยเลือกดูว่าเราจะต้องใส่ชุดไหนอะไรยังไง โอเค ก็จะมีที่อยู่ในหัวเนาะว่า คือเดี๋ยวพี่ปุ่นจะให้ผู้ใส่แค่เสื้อใน หรือว่าเป็นเสื้อใส่เสื้อเชิ้ตแล้วแหวกพุงเอา เสื้อเชิ้ตก็จะมีตัว
เชิ้ตแหวก
เชิ้ตแหวกใช่ <laughs> ก็จะมีตัวนี้ทรงนี้เนาะ
อืม
กับอีกตัวหนึ่งสีขาวแบบนี้เลย พี่ปุ่นนึกออกแล้ว แล้วก็ ที่บอกว่าจะมีเชิ้ตแขนยาวผู้ใส่มี แขนยาวสองตัวแบบตัวใหญ่ๆใช่ไหม มีตัวนี้
อืม
ตัวนี้มันจะแหวก มันจะแบบพุกข้างหลังเนี่ย กับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะแบบเหี่ยวๆหน่อยนะ
อืม
เอาตัวไหน ให้ใส่ตัวไหน
หนุนดีกว่า
เอาเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
ไม่เอาแขนสั้นใช่ปะ
อืมเดี๋ยวแขนใหญ่
แขนสั้นมันไม่เห็นแขนแม่
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ไม่เห็น
งั้นแขนสั้นก็ได้อะ
ไม่ เดี๋ยวลองให้ดูก็ได้ แล้วก็ กระโปรง ถ้าใส่นี้ก็ต้องมีกระโปรงใช่ไหมอุ๊ย กระโปรงน่าจะเหลือแค่ตัวนี้ที่ใส่ได้ <laughs> ใส่ไม่ได้แล้วไม่มีตัวไหนใส่ได้ติดพุงหมดเลยอะต้องใส่อย่างนี้นะ
ดูไม่ค่อย work ยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูตัวอื่น
โอเค ได้เดี๋ยวลองให้ดูก่อนก็ได้ว่าอันไหนยังไงแบบพร้อม ถ้าท่านี้ก็จะแบบขี้เกียจลุกแล้วนะ
โดนขัดจากตรงเมื่อกี้มาตรงนี้ทันที
มีส่วนร่วมด้วย ผักออกมาถ่ายเหรอลูก ฝนตก คือฝนตกไม่ใช่อะไรนะ คือถ่ายในบ้านอ่ะ ก็ฝนตกมันก็เหมือนจะไม่มีฝนใช่ไหมคะ แต่ว่า พอฝนตกเนี่ย บ้านมืด บ้านมืด จะถ่ายยังไงก่อน เอาแสงฉันขึ้นมา ตอนนี้เรากำลังจะย้ายโลนะคะ ตากล้องเรากำลังจะเตรียม จัดของและแบกไฟเข้าไปใน กำแพงขาว แต่พี่บุญบอกว่าถึงมืดแต่ตอนเนี้ยก็ยังถ่ายได้ เพราะว่าในห้องมันเล็กแล้วก็ ยิงไฟเอา เดี๋ยวลองไปดู กันนะคะ ชุดปลิว มีเอฟเฟกต์พัดลมด้วย
หนึ่งสอง อ่ะให้ดู
สว่างมาก มุม พิกเกิลไม่ได้เลยอะคุณพ่อ
ก็ประมาณนี้
ทำไมเท้าแบบมันเหมือนมันแบะออกข้างหนึ่งข้างนี้มันแบะ
เออใช่
แต่จริงๆมันตรงนะ แต่เวลาทำไมถ่ายในรูปแล้วแบบมันแบะออกข้างนึง
เออก็แบะแบะอยู่
มีปะ ไม่แบะยังแบะอยู่ไหม
เออยังแบะอยู่นิดนึง
หรอทำไมวะ
ใช่เราเห็นตรงนี้ก็
นี่ยืนตรงนะ
เห็นไหมอันนี้ตรงแล้ว
อ๋อแต่ว่าตัน
เมื่อกี้เวลาคอยเท้ามันทำให้มันตรงนี้มันดูเอียงไง
แต่มันตันไง ถ่ายเสร็จไปแล้วนะคะกับการถ่ายรูปตอนท้องเองที่บ้าน ก็ ถ้าสมมติว่าใครแบบว่า ขี้เกียจจัดไฟเองหรือว่าขี้เกียจถ่ายเอง หรือคุณแม่อยากมีคุณพ่อร่วมเฟรม ซึ่งวันนี้ไผ่จะไม่มีนะ เพราะว่าพี่ปุ่นเป็นคนถ่าย <laughs> แอบเสียดายแล้วก็นึกได้ เอ้า คุณพ่อ แต่ดูชุดคุณพ่อวันนี้
ไม่สามารถเข้าฉากได้จริงๆ
<laughs> ไม่ได้
เข้าฉากไม่ได้
ไม่งั้นคุณพ่อก็จะต้องไปเปลี่ยนชุดอีกก็จะไม่ได้นะคะ ก็จะลำบากนิดนึง ก็ถ้าสมมติว่าอย่างที่บอกเนาะใครขี้เกียจจัดไฟเองหรือว่าไม่อยากถ่ายเอง หรืออยากมีคุณพ่อร่วมเฟรม มีคนไปถ่ายให้ถึงที่บ้านนะคะ ชึบ
เรียกใช้ได้
<laughs> ติดต่อได้นะคะที่เพจ ทีลา
ใช่ชื่อเลยชื่อธีรยุทธ์เลยก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้
อ่ะ เดี๋ยวไผ่แปะลิงก์ไว้ให้ ส่วนรูปวันนี้นะคะ ใครอยากดูแบบเยอะๆ เต็มๆ ก็ไปดูได้ที่ Facebook ลูกไผ่ in Neverland นะคะ หรือใน IG ลูกไผ่นะคะ เดี๋ยวไผ่จะลงไว้นะ ก็อย่าลืมนะ ขายของนิดนึง
ฮะอ๋อ
ตากล้อง
ตากล้อง
ไปดูผลงานก่อนได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ไปแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวไผ่จะต้องไปทำขนมต่อแล้ว บ๊ายบาย